สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูดอกชบาเมเปิลอีกต้นหนึ่งนะคะ ออกดอกสวยมากเลยค่ะ สีแดงกำมะหยี่นะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงาม เขาจะบานเริ่มบานตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะคะ ตีสี่ตีห้าเนี่ยดอกชบาเมเปิลบานแล้วนะคะ พอหลัง 11 โมงเนี่ยดอกเขาก็จะยุบตัวนะคะ ช่วงบ่ายเราก็จะไม่เห็นดอกบานๆของชบาเมเปิลแล้วนะคะ ก็จะได้ชมช่วงนี้นะคะ สายๆจนถึงเกือบเที่ยงนะคะ ออกดอกเป็นต้นๆไปค่ะ บางต้นก็ยุบตัวแล้วนะคะ แม่ดอลล่าเริ่มเก็บเมล็ดแล้วค่ะ บางต้นก็ทยอยออกดอกนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย สวยจริงๆค่ะ ตัวนี้คือดอกตูมค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่คือดอกตูมค่ะ พอออกดอกตูมเสร็จ เขาก็จะหุบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยหุบ ตัวนี้คือหุบแล้วนะคะ หุบเสร็จแล้วก็ได้เมล็ดนะคะ เมล็ดของเขาจะอยู่ข้างในนะคะ เหมือนเมล็ดกระเจี๊ยบเลยค่ะ แล้วเราก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ แกะเอาเมล็ดออกมาแล้วก็นำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ ง่ายจริงๆค่ะ เพาะงอกง่ายมาก เปอร์เซ็นต์การงอกนี่สูงค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็นี่ค่ะ ได้รับแสงแดดช่วง เช้าถึงเที่ยงนะคะ ช่วงกลางวันก็จะเป็นแดดร่มแล้วนะคะ งดงามจริงๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นค่ะ อีกต้นเนี่ย ก็เริ่มยุบแล้วนะคะ ต้นนี้คือยุบแล้วค่ะ ยุบตัวนะคะ ดูสีใบของเขาจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เนี่ยออกสีแบบอย่างนี้เลย สามารถที่จะตัดนะคะ ตัดลงแล้วก็เลี้ยงกิ่งพวกนี้ให้โตขึ้นเป็นกิ่งใหม่นะคะ ส่วนยอดของเขาก็คือนี่ค่ะ ก็จะแห้งไปเลยนะคะ เพื่อนๆนี่แห้ง ก็ถึงเวลาที่จะตัดแต่งกิ่งนะคะ โซนนี้ แม่ดอลล่าเก็บเมล็ดได้เยอะพอสมควรค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือเศรษฐีเรือนกลางค่ะ ดอกจุ๋มจิ๋มน่ารักมากค่ะ น่ารักจริงๆ นี่ค่ะ นี่คือเศรษฐีเรือนกลางนะคะ ออกดอกเป็นห้อยพู่ๆนะคะ ตรงนี้คือ บอนดำแบ็กเมจิกค่ะ ใหญ่มาก กำลังกัดสีนะคะ แล้วก็หน่อเขาก็ เริ่มให้ใบแม่ดอลล่าร์แล้วค่ะ ส่วนเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย ออกใบใหม่อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกใบใหม่ได้สวยมากนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าร์พาถุงเงินถุงทอง สวดมนต์ไหว้พระ <laughs> นะคะ มาดูชบาเมเปิลต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่แถวแถวบัวตองค่ะ แถวแถวบัวตองนะคะ นี่ค่ะ สวย สวยจริงๆค่ะ นี่ สีตัดกันฉึบฉับนะคะ ก็จะปลูกตามธรรมชาติเลยค่ะ ก็ จะไม่เอาเถาของ อัญชันออกนะคะ ให้คลุมไปเลยนะคะ อัญชันเราก็เก็บกินได้ แล้วก็กิ่งบัวตองก็ให้คลุมมาค่ะ บานเย็นบานค่ำนี่ก็ผสมกันไปเลยค่ะ นะคะ มีกิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ ที่แก่จัดก่อนเพื่อนก็จะเก็บเมล็ดได้แล้วนะคะ เมล็ดเขาแก่แล้วนี่ค่ะ เริ่มเก็บเมล็ดได้แล้วค่ะ ส่วนอีกกิ่งก็เพิ่งพุ่งนะคะ ก็เตรียมตัวที่ จะบาน นะคะ นี่ค่ะดอกอ่อนๆของเขานะคะ ดอกแรกๆของเขา ใบสวย ลำต้นสวย ดอกสวยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กินได้ด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลายนี่ค่ะ สามารถที่จะกิน นำส่วนใบส่วนดอก เอาไปชงชานะคะ บำรุงเลือดนะคะ เลือดลมจะมาเป็นปกตินะคะ แล้วเขาก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนี่เยอะ ค่ะ ก็การกินเนี่ย อย่างแม่ดอลล่านี่ก็จะเด็ดใบของเขาใบอย่างนี้นะคะ ไปกินแกล้มกับพวก น้ำพริกนะคะ ส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยดีค่ะ จะออกรสเปรี้ยวนะคะ ส่วนชาที่ชงจากดอกชบาเมเปิลก็จะออกรสเปรี้ยวสีสวยค่ะเพื่อนๆนะคะ การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ด แล้วก็การตัดกิ่งของเขานะคะ ตัดกิ่งของเขาไปชำ แต่การเพาะเมล็ดเนี่ย เขาจะให้ต้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ดอกดก ดอกสวยด้วยค่ะ แล้วเราก็ พอได้ต้นแข็งแรง ต้นใหญ่ การเก็บเมล็ดพันธุ์ก็ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ปลูกแบบตามหลักธรรมชาติเลยนะคะ คือผสมกันเลย ให้ดอกหลายชุดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ให้ดอกหลายชุดแล้ว แม่ดอลล่าก็จะได้ดูดอกไม้สวยๆงามๆนี่ค่ะ มุมนี้เนี่ย สวยจัดค่ะ สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมดอกชบาเมเปิลนะคะ แล้วก็มาเล่า ประสบการณ์ปลูกดอกชบาเมเปิลนะคะ ว่าปลูกง่ายขึ้นง่ายนะคะ ดอกสวยแล้วก็ มี ประโยชน์ด้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ บำรุงเลือดลม สามารถนำมา ชงชา นำใบของเขามารับประทานได้ ชาวต่างชาติจะนำใบชบาเมเปิลเนี่ยค่ะ ไป ทำสลัดนะคะ ผสมกับพวกสลัดผักนะคะ เขาก็นิยมกินเหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมความงามของดอกไม้ สวยๆและมีประโยชน์นะคะ ชื่อชบาเมเปิลค่ะ นะคะ เปิ้ลนะคะ ปอปา ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ